และตอนนี้พวกเราสองคนนะครับพาทุกท่านมาอยู่กับรายการครัวซองครัวดนตรีที่พร้อมปรุงแต่งบทเพลงใหม่ๆและพร้อมจะเสิร์ฟความไพเราะสดๆร้อนๆให้กับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่ารายการนี้ฉีกนะ
ฉีก
เปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มทุกแนวเพลงใครยอดวิวสูงสุด
สูงสุด
อ่ะก็จะได้มี เอ็ม วี ของตัวเองเต็มรูปแบบบังวิทย์
ฉันคนนี้คนที่ตัวเธอมองฉันไม่ดี และในวันนี
โดยตรงส่วนตัวเลยค้รับผมมีแฟนอยู่คนหนึ่งนะครับก็แล้วคือเราก็แยกจากกันไปประมาณหนึ่งปีครับพี่
หัวใจที่มีคือเธอเท่านั้น และฉันอยากจะบอกเธอ
แล้ว พอกลับมาจูนเข้าหากันปุ๊บพยายามทำดีครับแต่สุดท้ายแล้วทำดีแค่ไหนมันก็เขาก็มองว่าเราไม่ดีเหมือนเดิมครับพี่
ฉันคนดีที่เธอไม่ต้องการ จะขอเดินไปตามทางในวันที่ไม่มีใคร
ตอนนี้กับพวกเราสองคนนะครับผมเต้ยจักรินคร
สวัสดีครัั
บ
บผมวิทย์สุวิทย์ครับ
และตอนนี้พวกเราสองคนนะครับพาทุกท่านมาอยู่กับรายการครัวซองครัวดนตรีที่พร้อมปรุงแต่งบทเพลงใหม่ๆและพร้อมจะเสิร์ฟความไพเราะสดๆร้อนๆให้กับคุณผู้ชมครับผม
คือผมสงสัยว่ารายการเนี้ยรายการครัวซองเนี่ย
อ่า ครับผม
มันทำแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรพี่
ก็ต้องบอกว่ารายการนี้ สร้างสรรค์นะครับผมจัดสรรขึ้นมาเพื่อหาคนที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงการแต่งเพลงจากทั่วภูมิภาคทั่วประเทศไทยเลยน้องวิทย์แต่มีบททดสอบนะ
บททดสอบคือยังไงครับพี่
อ่าไม่ได้บอกว่าใครเข้ามาจะได้แบบมี เอ็ม วี มีเพลงของตัวเองนะคือเพลงอ่ะคุณมีอยู่แล้ว แต่พอคุณมีเพลงเข้ามาเนี่ยจะมาวัดกันที่วันเนี้ย อี พี แรกใช่ไหม
ใช่พี่
เป็นครัวซอง อี พี แรกนะครับผมแล้วก็จะมี อี พี ต่อๆไปเราคือแบบพอมาสรุปกันแล้วเนี่ยใครยอดวิวสูงสุด
สูงสุด
อ่าก็จะได้มี เอ็ม วี ของตัวเองเต็มรูปแบบบังวิทย์แต่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะที่ชมอยู่นะครับณตอนนี้นะก็เห็นเราเป็นนักร้องลูกทุ่ง แบบประกวดรายการไมค์ทองคำนะครับผมแต่ต้องบอกว่ารายการนี้ฉีกนะ
ฉีก
เปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มทุกแนวเพลง
ทุกแนวเพลง
ว่าจะเป็นลูกทุ่งเอยหมอลำเอยสตริงเอยฮิปฮอปเพลงแดนซ์เพลงป๊อปเพลงอะไร
คือเอาเป็นว่าถ้าอะไรคือที่เป็นเพลงคือได้หมด
เปิดโอกาสให้ได้ทุกคน
ได้หมดแขกรับเชิญวันนี้เป็นยังไงนะพี่อยากเห็นแล้วอยากเจอแขกรับเชิญแล้วครับตอนนี้
เห็นเลยไหม เมื่อกี้ให้เขาร้อง sample เพลงขึ้นมาโอ้โหเพราะมาก นี่คนดังอ่างทองเลยนะ
อ๋ออ่างทอง
นี่ออกอ่างทองเลย
ครับ
ครับผมอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมขอเชิญทุกท่านพับกบพบกับแห่ถูกแล้ว
พบกับ
เล่นเองตบเอง
ไปพบกับ
คุณก๊อฟ ฐิติกรครับ ผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณก๊อฟ ฐิติกรครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บผม สวัสดีครับให้คุณก๊อฟนะครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับเป็นมายังไงบ้างครับตอนนี้
ครับผมชื่อก๊อฟ ฐิติกรนะครับ
ครับผม
อยู่อ่างทองนะครับพี่
ครับผม
ตอนนี้ก็เล่นดนตรีกลางคืนอยู่ด้วยครับ แล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกับคำว่าเฉาก๊วยครับ
มันมีความเป็นมายังไงคุณก๊อฟที่ได้ฉายานี้ขึ้นมาครับ
อ่าก็คือว่าฉายานี้มันต้องต้องย้อนวัยไปตั้งแต่สมัยมัธยมด้วยกันครับคือ
ครับครับ
สมัยเด็กๆเราตั้งแก๊งกันว่าแก๊งขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
อ๋อขนมหวาน
ก็เลยจะมีในแก๊งก็จะมีพวกทับทิมกรอบลอดช่อง
ทับทิมกรอบโอ้โหหิว
แล้วก็เสน่ห์จันทร์อะไรเงี้ยครับ
นี่พูดมาน้ำลายไหลบ้างไหมคอแห้งไหม
ครับพี่
ผมขอเป็นฝอยทอง
ทำไมล่ะน้องวิทย์
เอาก็หน้าเค้กยังมีฝอยทองแล้วเมื่อไหร่คนที่ผมแอบมองจะมีใจล่ะครับพี่
นี่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขานะครับคุณเฉาก๊วยเนี่ยเพราะว่าเขามาเคยเคยมาออกรายการ I Can See ไว้ด้วย
อ่าครับ
แล้ววันนั้นที่มา I Can See นี่ได้ฟิตหรือว่าได้มาในเทปของของศิลปินท่านใดครับ
ผมมาในเทปของพี่แช่มแช่มลำครับได้ฟีดครับ
จำไว้นะใจเจ้ากรรมบอกเลยย้ำไม่จำฝังใจ ใส่องค์หินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเลย
เตอร์ยังไม่รู้นะ
อ่ะรู้อะไร
นอกจากที่เขาเป็นศิลปินนักร้องแล้วร้องเพลงกลางคืนแล้วเขายัง มีอีกหนึ่งอาชีพครับ
อะไรเอ่ยครับ
อ่าตอนนี้ผมเป็นเจ้าของร้าน The Boy Haircut Barber Shop ครับ
อืมร้านตัดผม
ครับ
ได้มีโอกาสมา แต่งเพลงเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือ ผมเริ่มเขียนเพลงตั้งแต่อายุยี่สิบนะครับพี่
อ๋อถือว่าถือว่ามีความสามารถ
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอายุยี่สิบแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสี่นะครับ
มาสี่ปีแล้วเริ่มจากยี่สิบนะ แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราอยากแต่งเพลง
ก็เหตุการณ์ที่เคยเจอมาก็คือว่าบางทีฟังเพื่อนเล่าบ้าง เจอประสบการณ์กับตัวเองบ้างครับ ก็เลย ผมก็เลยมานั่งคิดดูว่าการที่เราเขียนเพลงเนี่ยมันน่าจะดีกว่าการที่เราไปพูดให้คนอื่นฟัง
อ่าวันนี้นำเพลงอะไรมาเสิร์ฟกับรายการครัวซองของเราบ้างครับ
วันนี้ผมมีเพลงของผมที่เพิ่งจะเขียนเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
เอาสดๆร้อนๆเลย
ชื่อเพลงว่าคนดีที่เธอไม่ต้องการครับ
มันเป็นเพลงแนวไหนครับที่
เป็นเพลงสตริงอินดี้กึ่งเพื่อชีวิตนิดนึงครับ
คุณก๊อฟแต่ง
คือเล่าจากความเป็นเราหรือว่าเอาชีวิตคนอื่นมาแต่งครับ
เพลงนี้โดยตรงส่วนตัวเลยครับ ผมมีแฟนอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็
ใช่มันต้องมีแฟนคนหนึ่งต้องมีแฟนสองคนไม่ใช่
สองคนเลยนะ
เราได้คบกันมา สักพักหนึ่งเลยนะครับ ระยะยาวแล้วคือเราก็แยกจากกันไปประมาณหนึ่งปีครับพี่ แล้ว พอกลับมาจูนเข้าหากันปุ๊บ เราก็พยายามปรับตัวเข้าหาเขาทุกอย่างครับก็ว่า พยายามทำดีเพื่อเขาที่สุดนะครับ ทั้งนั้นที่เมื่อก่อนเราไม่ใช่ เราเละเทะมาก่อนนะครับ แต่พอกลับมาก็ รู้สึกว่าโอเค อยากพอพอแล้ว
เราเราเปลี่ยนตัวเองแล้ว
ครับ ก็พยายามทำดีครับ แต่สุดท้ายแล้วทำดีแค่ไหนมันก็เขาก็มองว่าเราไม่ดีเหมือนเดิมครับพี่
ครับผมและผมก็คิดว่านะเพลงนี้น่าจะเหมาะที่จะเสิร์ฟให้กับคนที่กำลังอกหักในตอนนี้เลยนะฮะตอนนี้คุณก๊อฟของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมผมก็พร้อมเนี่ยฮะ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆนะครับผมคนดีที่เธอไม่ต้องการจากคุณก๊อฟครับ
ฉันคนนี้คนที่เธอไม่ต้องการ เรื่องวันวานเธอก็ลบเลือนหายไป แล้วจากนี้ฉันคงต้องเดินจากไปเหมือนอย่างใครใคร ที่ผ่านเข้ามา ต่อจากนี้ฉันคงต้องอยู่ลำพัง หมดความหวัง ไร้กำลังเกินทนไหว เมื่อในใจ ของฉันมันแตกสลายไปกับคำลาที่เธอเอ่ยมา มีสิ่งหนึ่งที่ฉันนั้นอยากจะบอกเธอ แม้ว่าเธอนั้นจะไม่รู้ ฉันคนนี้คนที่ตัวเธอมองฉันไม่ดี และในวันนี้หัวใจที่มีคือเธอเท่านั้น และฉันอยากจะบอกเธอว่าในวันนี้ฉันคนดีที่เธอไม่ต้องการจะขอเดินไปตามทางในวันที่ไม่มีใคร ต่อจากนี้ฉันคงต้องอยู่ลำพัง หมดความหวัง ไร้กำลังเกินทนไหว เมื่อในใจ ของฉันมันแตกสลายไปกับคำลาที่เธอเอ่ยมา มีสิ่งหนึ่ง ที่ฉันนั้นอยากจะบอกเธอ แม้ว่าเธอนั้นจะไม่รู้ ฉันคนนี้คนที่ตัวเธอมองฉันไม่ดี และในวันนี้หัวใจที่มีคือเธอเท่านั้น และฉันอยากจะบอกเธอว่าในวันนี้ฉันคนดีที่เธอ
ไม่ต้องการจะขอเดินไปตามทางในวันที่ไม่มีใคร และฉันอยากจะบอกเธอว่าในวันนี้ฉันคนดีที่เธอไม่ต้องการจะขอเดินไปตามทางในวันที่ไม่มีใคร จะขอดูแลหัวใจดวงนี้ที่เธอไม่เอา
โอ้สุดยอดมากครับคุณก๊อฟตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วยังไงก็ขอให้คุณก๊อฟนะครับ ขอกำลังใจจากทุกๆคนหน่อยอยากให้คลิปของเราเนี่ยแบบยอดวิวเยอะฝากกำลังใจหน่อยครับ
เพลงคนดีที่เธอไม่ต้องการนะฮะก็ลองเข้ามาฟังดูครับแล้วฝากแชร์ฝากไลค์เยอะๆด้วยแล้วกันนะครับผม
ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามกด subscribe ที่ห้องเพลงบางพูนด้วยนะครับที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆหรือว่าบทเพลงใหม่ๆคลิปใหม่ๆ อี พีหน้าที่เราจะได้ฟังกันนะครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อัปเดต ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ
ครัวซอง
ส่ง ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พูดเพราะ
ยัง
ว่าฉันจะเก็บเธอไว้เก็บในส่วนลึกความทรงจำเก็บให้มันลึกที่เคยมีกันวันที่ฉันคนนี้ไม่อาจดึงเธอกลับมาเธออยู่ตรงนี้อยู่ในใจฉันที่เคยมีกันและอยาก